คนใดที่ทำใจให้สงบ รวมลงมาได้ โมกขันติมาได้บันทนา จะพ้นเสียจากเครื่องผูกพันของมาร ถ้าหากอยู่คงที่ สงบอยู่คงที่แล้ว ไม่ไปเที่ยว ไม่ไปถูกบ่วง บ่วงคือกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นบ่วงของใจ กามคุณห้านี้ มันย่อมดัก ใจไว้รอบด้านรอบข้าง ถ้ากระดิกตัวเข้าไปก็ต้องถูก ถ้ามันกระดิกตัวแล้วอยู่คงที่ ไม่เป็นไร ที่เที่ยวไปไกลยังค่อยไปถูกบ่วงของมาร ท่านเป็นคนใด สำรวมใจได้ จะพ้นจากบ่วงของมาร เราหาได้รู้สึกไหม ว่าเขาดักบ่วงเรา เราเที่ยวสนุกสนานไป ไปคนเดียว เที่ยวสนุกสนานเรื่อยเปื่อยไป ใจเป็นของไม่มีตนมีตัว ก็จริงแหละ ถ้าหากว่าเรา กำหนดรู้เท่ารู้เรื่องของใจแล้ว ใจตั้งเป็นตนเป็นตัวแท้ๆ ใจมีที่จุดที่หมาย เครื่องหมายของใจ คืออารมณ์ อารมณ์มันใดไป ติดในอารมณ์นั้นนั่นแหละจุดหมายของใจ แต่ไม่ใช่จุดหมายที่เอา มันจุดหมายนั้นเรียกว่า ถ้าใจไม่มีอารมณ์ไม่มีตัว หมายความว่าไม่มีตัว ถ้าจุดหมายที่เอา จุดหมายที่ ตั้งมั่น คือจุดหมายที่ นิมิต ของสมาธิ เรากำหนด ตรงไหนแล้วมัน ตรงนั้นมันถนัดในใจของเรา มันมีเครื่องหมายของ นิมิตภาวนา เรียกว่านิมิตสมาธิ ถ้าหากมีนิมิตนั้นเป็นเครื่องหมายแล้วนั่นแหละจุดหมายของใจ ไม่ใช่จุดหมายส่งออกไป เพราะเหตุที่มันไม่อยู่นั่นแหละ มันจะค่อยส่งไป ส่งไปยังค่อยมีจุดหมาย ใจของเรามันต้องเป็นอย่างนั้น อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องมีเครื่องอยู่ เรื่องต้นเราหัดภาวนาทำสมาธิ พุทโธพุทโธหรือว่าอานาปานสติ จุดอยู่จิตอยู่ในจุดเดียว แน่วแน่อยู่ในอารมณ์นั้น เรียกว่าจุดหมายของสมาธินิมิตของสมาธิ ถ้าหากว่า เรามีปัญญา มีอุบายสามารถที่จะ จับเอา จุดหมายเข้าไปในก็นั้นอีก ต้องย้อนเข้ามาหา ผู้คิดผู้นึก ผู้รู้สึก ผู้ว่าพุทโธ จับเอาตัวนั้นแล้วทิ้ง พุทโธหรืออานาปา นั่นเป็นจุดหมาย ของสมาธิ ทำสมาธิหากมี นั่นมันบอกใครไม่ได้ มันรู้ด้วยตนเอง จุดหมายของสมาธิหากรู้ด้วยตนเอง เรียกว่าสมาธินิมิต นั่นแหละเครื่องอยู่ ถ้ามีอันนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้ว จิตมันว่อน จากนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้ว ไม่ไปไหน จิตนี้เป็นของมีตัว มันยังเที่ยวไปไกลได้ คือเที่ยวไปอารมณ์ไป กินอารมณ์ คือไปสมาคมคือไปยึดอารมณ์ เที่ยวไป ชมกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไปชมรูป อันนั่นแหละ มันมีตัวมันยังเข้าไปชม กลิ่นมันมีตัวยังเข้าไปชม เสียงรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ต่างๆมันมีตัวยังค่อยไปชมไปกิน เพื่อไปเสวย อยู่ในอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้ เทวดาท่านบอกภิกษุองค์ เรียกว่าไปขโมยของเขา ภิกษุองค์หนึ่ง เอาดอกไม้มาดมกลิ่นหอม เลยชอบใจ ติด เทวดาบอกว่า ท่านไปลักเขามานี่ดอกไม้ท่านไปลักเขามา ถ้าท่านบอกว่าไม่ได้ลัก เขาเด็ดมาให้นั่นก็รักเขาสิรักกลิ่นของเขาจริง ท่านว่าอย่างนี้เทวดาว่าอย่างนี้ ลูกก็ไปรักเขามา ไม่มีในที่นี้ แต่ไปเอาอื่นขึ้นมา ไปรักมาชอบมาชม มายินดีพอใจ เสียงก็ ไปลักเอามาไปขโมยเอามา เขาก็ครับรับครับเพลงอยู่ตามเรื่อง ชอบหรือไม่ชอบเราไปรัก ไม่ชอบเขาไปเกลียดไปโกรธ แต่เขาหาได้รู้ตัวไหม <coughs> กลิ่น ก็ไปลักเอาของเข้ามา เอามาชมมา ดมมานิยมนับถือ อันใดรักอันใดชอบ อันใดไม่รักไม่ชอบ เขามาเกลียดมางอ เขาก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งปวงหมด ล้วนแต่ขี้ขโมย เข้ามาทางนั้น เขาไม่รู้เรื่องเลย ถ้าหากเป็นขี้ขโมยอยู่ก็เรียกว่าศีลไม่บริสุทธิ์ สมาธิก็ไม่เป็นไป ต้องให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ซะก่อน สมาธิก็เจริญ ปัญญายังงอกงามขึ้นมา อันนี้แต่ศีลเบื้องต้น ก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว ที่ไหนมันจะเป็นสมาธิมันจะเจริญปัญญาได้ ศีลนั้นเป็นของละเอียด ลักสิ่งของขโมยของเขาเป็นวัตถุ นั่นเป็นวัตถุ ส่วนศีลข้อแรกเรียกว่าฆ่า คนอื่นหรือสัตว์อื่น อันนั้นเรียกว่า เป็นวัตถุ แต่พระองค์ให้ฆ่า สิ่งที่เป็นภัยอันตราย เมื่อหัดทำสมาธิภาวนา เป็นภัยอันตรายแก่สมาธิต้องฆ่าให้หมด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันมาปรากฏที่ใจชำระมันหมด อันนั้นเรียกว่าฆ่า ศีลข้อ3ข้อ4ข้อ5ก็เช่นเดียวกัน กาเมสมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม ไม่ต้องประพฤติผิดล่วงละเมิดทางกาย ในทางใจ ล่วงละเมิดทางใจ เกิดความพอใจรักใคร่ยินดีเกิดขึ้น เรียกว่า ประพฤติผิดแล้ว ประพฤติผิดด้วยใจ การโกหก พูดเท็จพูดคำหยาบพูดล่อลวง เมื่อประการต่างๆ แล้วหลอกลวงล่อลวงตนเอง ว่าจะทำไม่ทำว่าจะเอาไม่เอาว่าจะทิ้งไม่ทิ้ง ว่าจะละไม่ละ ผิดศีลข้อ ที่สี่ ข้อที่ห้า สุราความเมา เมาในที่นี้ไม่ได้เมาแต่เรื่องสุรา เมาตลอดทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพลิดเพลินมัวเมาในทั่วไป จัดได้ชื่อว่า ผิดศีลข้อห้า ความเมาคือความเพลิดเพลินความเมาคือความ อิ่มอกอิ่มใจความดีใจหรือเสียใจ มันติดอยู่ในอารมณ์อันใด ละถอนไม่ได้ มันเลยชื่อว่าเมา มีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่ง พระองค์สอนให้ละ สอนให้ขาดให้ทิ้ง ฆ่าแล้วจะอยู่เป็นสุขสบาย ไม่มีภัยมีเวรมีอันตราย พระองค์สอนให้ฆ่าโดยวิธีนี้ ไม่ได้ฆ่า ด้วยศัสตราอาวุธ ใช้อาวุธคือปัญญา และไม่ได้ทำลายสิ่งของคนอื่น และคนคนอื่นอีกด้วย แต่ทำลายตนเอง นี่แหละ ทุรังขมังเอกาจรังอสายยังโคหาสยัง จิตมันเที่ยวล่อนไปผู้เดียวไม่มีขอบเขต แต่มันกลับมานอนอยู่ในกายอันนี้คือผู้หาสยัง ถ้าหากใครสำรวมจิตได้ คนนั้นจะพ้นจากบ่วงของมารนี่แหละมาร ไม่ได้มีที่อื่นไกลหรอก อยู่ตัวในตัวของเรานี่เอง ถ้าออกจากตัวไปก็ไปถูกบ่วงมาร ถ้าหากว่าอยู่คงที่ก็พ้นจากอันตราย ไม่มีภัย เราเป็นกรรมฐานควรที่จะคิด เกี่ยวกับ อย่าง อะไรนะหูอะไร องค์ก่อนอะไร ได้ด้วยเป็นวัตถุ ชุด เมื่อหาพิจารณาอย่างนี้ให้ช่องเหตุทางเพื่อที่ทำละ เราจะตั้งใจรักษานั่นไว้ จึงจะได้ชื่อว่า เป็นกรรมฐานสมบูรณ์ โดยประการฉะนี้ เอาละ ถ้าการรีบเร่ง ประกอบความเพียร ภาวนา เราพอที่จะมองเห็นแล้ว ว่า ใจอยู่ตรงไหน ใจเป็นอาการยังไง ต้องรีบเร่งทำเสียให้มันพอ ให้มันทันกับกาลกับเวลา สมัย อยู่ช้าไป มันจะไม่ทัน กาดถ้าเราทันตลาดคือทันกาดนั่นเอง รีบเจียวรีบพาย อย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเขาว่า ตัวของเรามันเหี่ยวทุกวันทุกวัน รีบแจวจะรีบพายจะอย่าให้มันสายเกินไปเกินควร ในเวลานี้เรียกว่า เวลาพอสมมาสมควรถ้าหากเป็นดอกบัว ก็ ยังมาทันร่วงหมด ก็มี ที่พอบานนี่ก็มีที่เวลานี้ ก็มีกลิ่นหอมบานๆนี่ก็มี ชีวิตยังมีเครื่องหมาย ในขณะที่ว่ามันกำลังบานนะคือเรายัง รู้เห็นเป็น ความจริงอยู่ จึงเรียกว่ามันบานอยู่ ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มันเรียกว่าบาน ทั้งหนุ่มและแก่ มันเรียกว่าบานแล้ว มันรับธรรมะคำสอนพระเจ้าเรียกว่าบานแล้ว เพราะมันแก่มาทุกวันทุกวันจนกระทั่งป่านวันนี้แล้ว ได้ยินได้ฟังแล้ว ไม่ชื่อว่าบาน ถ้าหากนิ่งนอนใจ ไม่ฟักใฝ่ถึงคุณงามความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้ จิตใจเป็นของกวัดแกว่ง ไม่อยู่นิ่งนอนได้ ไปวันข้างหน้าหรือ เดือนหน้าปีหน้า ก็ไม่ทราบว่ามันจะ อยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ ไม่ทราบจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เข้าถึง เอกคตาลงสมลงอปนไอลงเอกคตาจิต ให้ลงปัจจุบัน ลงปัจจุบันแล้วหมดเรื่อง ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีการส่งสายไปไหน อารมณ์พวงหมดเรื่อง ความการที่ลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไว้ กำหนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นน่ะ เป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัว ลงถึงอัปปนาแล้วมันก็ ลงถึงอุปจาระจิตแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียว พิจารณาเรื่องเดียว อยู่ในที่เดียว ก็นั้นแหละสิ่งที่เราต้องการและปรารถนา ถ้าหากว่า พิจารณากันแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนา มันเป็นเอง ไม่มีใครแต่งไม่มีใครแต่ง ไม่มีใครบอกใครสอนมันเป็นเอง นั่นเรียกว่าจิตพัก พักครั้งหนึ่งเสียก่อน แต่สิ่งที่ปรารถนาแท้นั้น คืออุปจาระ แต่อุปจาระนั้น อย่าไป บังคับให้มันคิดค้น ถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไป มันอยู่ในที่นั่นน่ะ สงบอยู่ในที่นั่นน่ะ พิจารณาก็พิจารณาเห็นในที่นั่นน่ะ ค้นให้ค้นในที่นั่นแหละ ไม่ต้องค้นออกไปที่อื่น ถ้ายังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่ความสงบมันเสีย ถ้าหากมันมีเรื่องที่จะคิดค้นก็ค้นอยู่ในที่นั่นแหละ จึงจะเป็นสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นจึง รีบเร่งทำ เสียอย่าให้เสียเวลา เอาทำกันลงไปอันนี้ เทศให้ฟังและคราวนี้ปฏิบัติ ที่ท่านเทศที่เรียกว่าเทศธรรม ภาษาคำพูด คนเก่าเล่ากันมานั้นน่าฟังน่าฟัง เทศอันหนึ่งธรรมอันหนึ่ง คือว่าความเป็นจริงในคำพูดนั่นคือว่าเทศธรรมเทศธรรมคำสอนพระเจ้าที่ว่านั่นเอง แต่จะมาอธิบายไปอีกอย่างหนึ่ง เทศแล้วต้องทำตามจึงเรียกว่าเทศธรรม ธรรมทอทอสลาม ไม่ใช่เทศทรอธรรมทรอ เทศธรรมเบื้องต้นมันเทศธรรมทรอมอสะกดอะไร คำนี้เทศแต่นี้ธรรม อธิบายให้ฟังแล้วถ้าไม่ทำมันก็ไม่รู้จัก รสชาติของการเทศ ธรรมะคือต้องการธรรมรส การฟังเทศฟังธรรมและปฏิบัติก็คือต้องการธรรมรส รสของธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาปฏิบัติลองดู จะเป็นจริงอย่างที่ท่านแสดงไหม อย่างแสดงว่า ความชั่วต้องเห็นที่ตัวของเรา ความดีต้องเห็นที่ใจของเรา ถ้าเห็นที่ใจของเราดีชั่วเกิดที่ใจของเราแล้ว มั่นใจ ว่าไม่ต้องมีคนอื่นบังคับ ให้ละและให้กระทำคนอื่นบังคับก็ไม่ยอมทำทางที่ไม่ดีแล้ว ถ้าหากเราเห็นทางที่ดีแล้วคนอื่นไม่บอกเราก็ทำ มันเข้ากับหลักที่ท่านแสดงว่า ความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย แต่ทำดีได้ยาก คนดีทำดีได้ง่าย แต่ทำชั่วได้ยาก เพราะเห็นด้วยตนเอง สิ่งใดมันสกปรก ใครจะไปแก้กล้าไปหยิบ เอามาดม มันของสกปรกนี่ ไปหยิบมาดมเขาก็เรียกคนโง่คน วิปริตคนเสียจริตวิกลจริตคนเอง ถ้าเห็นชัดด้วยตนเองแล้วจะไปทำทำไม ทำเขาก็เรียกคนวิกลจริต นี่ เรายังไม่ได้ปฏิบัติเรายังไม่จักรสชาติของธรรมะ อย่างนี้เราก็เรียกว่ายังปฏิบัติธรรมไม่ถึงธรรม ยังไม่ได้ทำไว้ในตัวของเรา เรายังไม่มีสมบัติคือธรรมะไว้ในตัวของเรา ธรรมะนี้แหละเป็นสมบัติมันล้ำค่ามหาศาล แล้วเกิดขึ้นมาชาตินี้หากมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่แล้วก็ ไม่ทราบว่าไปว่างเฟ้งไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบอย่างที่เป็นมาแล้วทุกคนก็คงจะได้เคยพบผ่านมาแล้วในความมัวเมาประมาท ลุ่มหลง เพลินไม่มีขอบเขต เป็นเด็กเป็นเล็กมา ก็จะรู้ตัวได้ก็สายแค่บางคนบางคนนี่จนเฒ่าตายชราทิ้งเป่าใช่ก็ไม่มีกันอย่างนี้แย่ ขณะที่เรารู้สึกตัวขึ้นมานี่ก็เรียกว่าดีขึ้นมาโค เนี่ยรสของพระธรรม เราลิ้มรสของพระธรรม ธรรมรสมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราจึงค่อย มั่นอยู่ในธรรมรส ปฏิบัติต่อไปว่าการที่จะเห็นธรรมรสได้รับรสธรรมรสนั้น อาศัยการทำจิตให้สงบเพราะทุกสิ่งที่อยากเกิดจากจิตดังอธิบายมาแล้ว ถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่ทราบจะรู้ได้ไง ดีชั่วมันเกิดที่จิต ถ้าไม่เห็นจิตได้ก็ไม่รู้จักว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาในที่นั้น ละชั่วกับละที่จิตที่ปรากฏที่จิตเพราะมันไม่ดี จะรักษาความดีไว้เลยมัน ปรากฏขึ้นที่จิตก็รักษาความดีไว้ที่จิตไม่ต้องไปรักษาที่อื่น เมื่อเราเห็นเช่นจิตเสียก่อนจิตทำความสงบเสียก่อน จึงค่อยเห็นมันเกิดขึ้นมาตรงนั้น จึงจะได้รับรส ธรรมรสดังอธิบายมานี้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาคือหัดใจให้สงบ เพื่อจะได้รับรสชาติของศีลธรรม ดังอธิบายมานั้น ตอนนี้ไปพากันตั้งใจทำสมาธิภาวนา ทำกันได้
เอานั่งภาวนากันที่ การทำสมาธิภาวนาเช่นนี้เป็นของหาได้ยาก บางแห่งเขาอยาก ทำสมาธิกันแทบตายก็ไม่มีคนอบรมสั่งสอน ทำก็ไม่ใช่ทำอย่างที่ถูกต้อง เมื่อสามารถทำไปก็ผิดถูก อันนี้นับว่าเป็นการดีที่สุด เราได้มาทำ สมาธิภาวนา ถูกต้องตามทางที่พระพุทธเจ้า สอนไว้ เรียกว่าดำเนินตามทางสติปัฏฐาน ทั้งสี่ เมื่อนั้น จะมีปัจจัย เมื่อความหนัก คิดไปไหนเมื่อไปไหน เมื่อมา ก็มาถึงเป็นโคช เมื่อการ เมื่อมา ไปช่วยเราเมื่อไร เมื่อไร